งานบริการประชาชนชาวเมืองพัทยา สำนักปลัดเมืองพัทยา สำนักปลัดเมืองพัทยา มีหน้าที่ความรับผิดชอบ งานทะเบียนราษฎร งานบัตรประจำตัวประชาชน เมืองพัทยา งานบัตรประชาชน การขอมีบัตรครั้งแรก เอกสารที่ต้องเตรียม หนึ่ง สูติบัตร หากไม่มีให้ใช้เอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้ อย่างใดอย่างหนึ่ง สอง หลักฐานประจำตัวของบิดาหรือมารดา สาม สำเนาทะเบียนบ้าน หากพ้นกำหนด หกสิบ วัน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท การขอมีบัตรใหม่ บัตรหมดอายุ เอกสารที่ต้องเตรียม บัตรเดิมที่หมดอายุ กรณีที่หมดอายุเป็นเวลานาน ต้องมีพยานบุคคลที่น่าเชื่อถือมารับรองเพิ่มเติม เช่น เจ้าบ้าน ญาติ หากพ้นกำหนด หกสิบ วัน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท บัตรสูญหาย เอกสารที่ต้องเตรียม เอกสารหลักฐานซึ่งมีรูปถ่ายของผู้ขอมีบัตร และเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ใบอนุญาตขับรถ หนังสือเดินทาง วุฒิการศึกษา เป็นต้น สำเนาทะเบียนบ้านที่ถ่ายจากต้นฉบับจริง กรณีไม่มีเอกสารที่ทางราชการออกให้ ต้องมีบุคคลมาเป็นพยานรับรอง มีค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท หากพ้นกำหนด หกสิบ วัน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท การขอเปลี่ยนบัตร บัตรชำรุด เอกสารที่ต้องเตรียม บัตรเดิมที่ชำรุด ค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท กรณีเปลี่ยนชื่อ สกุล เอกสารที่ต้องเตรียม บัตรเดิม ใบเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อสกุล ค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท หากพ้นกำหนด หกสิบ วัน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท กรณีเปลี่ยนที่อยู่ เอกสารที่ต้องเตรียม บัตรเดิม ต้องดำเนินการย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านให้เรียบร้อย ค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาท สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักปลัดเมืองพัทยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา งานทะเบียนราษฎร โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม สาม ถึง หนึ่ง สาม สี่ ในวันและเวลาราชการ